หก เจ็ดแล้วกดเมาส์กลางกดลูกกลิ้งทีหนึ่งครับผมปุ๊บ โอ้ ชัดเจนครับ สวัสดีวัยรุ่นชเวดากองทุกคนครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง FeelingRock หนึ่งเก้าหนึ่งครับวันนี้ครับมาในรายการความลับใน gtav ที่ยังไม่มีใครรู้ อี พี ที่สองครับผมซึ่ง part แรกเราทำไปแล้วเราบอกจุดต่างๆนะที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้หลายคนอาจจะไปทำตามนะฮะก็ลองไปทำตามแล้วก็โอเคเนาะน่าจะเห็นเหมือนกันว่ามันมีอยู่จริงนะฮะมันเป็น Easter egg ที่แบบว่าจุดลับที่หลายคนยังไม่รู้นะฮะเวลากินเข้าไปปุ๊บมันเหมือนแบบกินเข้าไปมันทำให้เกิดประสาทหลอนนะฮะแล้วก็คิดไปเองว่าตัวเองเป็นหมาเป็นแมวอะไรอย่างนี้นะฮะในเกมมันบอกอย่างนั้นนะครับผมแต่ อี พี ที่สองนี้ครับท่านผู้ชมฮะมันไม่ใช่จุดลับครับผมแต่เป็นรหัสลับนะฮะที่หลายคนยังไม่รู้นะฮะว่ารหัสลับแต่ละรหัสทำอะไรได้มั่งนะครับผมอย่างเช่นรหัสหนึ่งกดรหัสนี้เข้าไปปุ๊บจะสามารถยิงปืนไฟกดรหัสนี้ปุ๊บจะสามารถกระโดดจากเอาอากาศลงมาได้นะฮะเอาละท่านผู้ชมฮะถ้าอยากรู้แล้วว่าเป็นยังไงกดไลค์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้ก่อนก่อนครับที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe ต้องไม่ลืมกดปุ่มกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดการเตือนคลิปใหม่ๆในครั้งหน้านะครับท่านผู้ชมลองไปทำตามกันได้นะครับเดี๋ยวผมจะลองทำตามดูเดี๋ยวให้ดูตัวอย่างใน TikTok ก่อนนะครับผมอ่าฮะรหัสแรกครับผมอ่าหนึ่งเก้าเก้าเก้าสามหกเจ็ดสามเจ็ดหกเจ็ดโอเคฮะอันนี้รหัสอะไร อ่ากดทอออกปุ๊บอ๋อ โอเคมันจะมีระเบิดเกิดขึ้นข้างบนนะฮะ อันนี้เป็นจุดลับจุดหนึ่งนะฮะที่ไม่ได้พิเศษอะไรมากนะมันแค่เป็นจุดระเบิดเดี๋ยวลองไปทำกันตามกันดูฮะว่ามันจะเกิดขึ้นจริงเปล่ามาฮะรหัสแรกนะครับหนึ่งเก้าเก้าสามหกเจ็ดหกวิธีใช้นะครับผมกดขึ้นที่มือถือนะฮะลูกศรชี้ขึ้นนะฮะอ่าแล้วก็กดไปที่ตรงกลางครับจะเป็นลูกตรงนี้หลายคนอาจถามใส่รหัสยังไงนะครับผมบางคนคลิกงี้ปุ๊บเอ๊ะทำไมมันไปโดนตัวอื่นนะฮะสงสัยไม่ต้องตกใจฮะกดเข้ามาที่ตรงนี้ครับแล้วกดเมาส์กลางนะครับลูกกลิ้งอ่ะนะฮะตรงลูกกลิ้งคือตรงนี้ ที่ตรงนี้นะฮะกดตรงนี้ปุ๊บลูกกลิ้งมันจะขึ้นรหัสมาให้ใส่อย่างนี้นะครับนี่เผื่อใครยังไม่รู้นะฮะอ่ะลองใส่ดูฮะ หนึ่ง เก้าเก้าเก้า สามหก เจ็ด สาม เจ็ด หก เจ็ดแล้วกดเมาส์กลางกดลูกกลิ้งทีหนึ่งครับผมปุ๊บ โอ้ ชัดเจนครับอันนี้เป็นรหัส ระเบิดเหรอครับ มันเป็นระเบิดเหรอโอ้โหคนแม่งขับหน้าตั้งเลยเฮ้ยโอ้มันระเบิดหนึ่งตุ้มแล้วคือมันมันประโยชน์อะไรมันทำให้คนแตกตื่นแล้วด้วยเลยคือคนแม่งขับแบบไม่เบรกเลยนะฮะ ตุ้มเดียวคือมันมันเหมือนแบบสร้างสถานการณ์ให้แตกตื่นนะครับอันนี้ไม่มีอะไรมากครับผม อันนี้รหัสอะไรครับ กดหนึ่งเก้าเก้าห้าสี่เจ็ดแปดหกเจ็ดอ่ะอันนี้รหัสที่สองนะครับผม เดี๋ยวลองทำดูว่ามันจะได้ไหมนี่มันคืออะไร อือฮึกดโทรออกปุ๊บ อ๋อมันจะเมาฮะ โอเค อ๋อเมา เมามาแล้วขับรถขับรถก็จะเมาด้วย โอเคฮะลองไปกดดูกันว่าจะเมาเปล่าอ่ะต่อไปนะครับเป็นรหัสทำให้เมาเก้าเก้าเก้า ห้าสี่ เจ็ดแปด หก เจ็ด เอาครับกดปุ๊บแฟรงกี้จะเมาไหมโอ้ เมาจริงๆด้วยฮะ โอเคเฮ้ยพี่พี่ขอยืมรถหน่อยพี่โอ้พี่ไม่จอดเลย พี่ครับยืมรถหน่อย พี่พี่จอดก่อนจอดก่อนเออชนคนเมา เออไม่ต้องมาลองเชียดพี่ขอขโมยรถหน่อยได้ไหม เอาละเดี๋ยวเวลาเวลาเมามันขับรถมันจะขับแบบคนเมาจริงนะเกมนี้ขับไม่ตรงฮะกดขวาไปซ้ายฮะอันนี้มันมันสายเองนะที่ผมไม่ได้เลี้ยวนะที่ผมต้องบังคับฝืนอันนี้ผมกดตรงๆเลยดูนะ นี่ผมกดตรงๆนะฮะมันก็จะเป๋ซ้ายไปเองอย่างนี้เลยฮะ นะมันจะมั่วมากขับรถแล้วผมก็รู้สึกวิงเวียนหัวด้วย <laughs> เอาละโอ้ ขับมั่วมากฮะ โอ้ มันหักเลี้ยวมั่วตอนนี้โอ้ดูดูโอ้สายสายสายนี่ขับตัวอย่างเดียวปุ๊บจะไปบวกคนนู้นคนนี้ มั่วเลย <laughs> ขับไปเรื่อยเลยฮะ เออเออชนรถไฟด้วยเอา มั่วฮะอันนี้เอาใครอยากเมานะฮะลองไปใช้สูตรนี้กันดูครับผมใช้ได้ผลนะ เมาจะทำอะไรก็ได้เมาคนเมาก็ไม่ถือสาหรอก โยนระเบิดไปสักหนึ่งเม็ดก็ไม่มีใครว่าเมาไงเมาเมา เบิ่มเรียบร้อยฮะ คนเมาวางระเบิด <laughs> โอ้โหชุดใหญ่เลยมึง อันนี้อะไรฮะโอ้ยิงปืนยิงปืนแล้วเป็นไฟไม่ใช่ไฟสิต้องใช้ว่าระเบิดเลยนะกระสุนระเบิดนะฮะกระสุนระเบิดหนึ่งเก้าเก้าเก้าสี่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 สามเก้านะฮะโอเค หลายคนอาจจะไม่รู้วิธีกดเดี๋ยวผมบอกวิธีกดด้วยนะฮะจะได้รู้กันนะฮะนี่คือ เป้งนะฮะยิงแล้วเป็นกระสุนระเบิดไม่ต้องลงมอดให้เสียเวลาเลยนะฮะอยากใช้อะไรพวกนี้กดรหัสพวกนี้ได้เลย โอ้โหโอ้โหกระจุย อือหือ ลองมาทำกันดูครับอ่ะต่อไปเป็นกระสุนระเบิดกันนะผู้ชมฮะเดี๋ยวยิงให้ดูก่อนนะฮะอันนี้กระสุนปกตินะ อ่าไม่อยากยิงเยอะเดี๋ยวตำรวจมานะฮะ อ่ะเดี๋ยวผมจะลองใส่รหัสดูนะครับหนึ่ง เก้าเก้าเก้า สี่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  สามเก้า อ่ากดโทรออกครับผมเรียบร้อยครับ ดูฮะ เรียบร้อยฮะสุดยอด ถือว่าโหดมากฮะ ตัวนี้ใช้ได้จริงครับยิงแล้วกระจายแบบปืนอะไรก็น่าจะระเบิดฮะปืนสั้นก็ยิงระเบิดครับผม นะฮะ snipe ก็น่าจะเป็น snipe ระเบิดเรียบร้อย snipe ระเบิดครับโหดจัด บอกเลยสูตรนี้ไม่ต้องลง mod ให้เสียเวลาครับผม ใครที่ที่ลง mod ไม่เป็นใช้สูตรนี้จบเลยฮะ รหัสนี้คือใช้ได้เลย ผ่านนะของจริงของจริงใครยังไม่รู้ลองไปเล่นกันดูนะฮะผมไม่แน่ใจมีคนหลายคนถามว่าเล่นใน roleplay ได้ไหมที่ผมไม่รู้นะลองลองกันดูเพราะผมไม่ได้เล่น roleplay กันผมก็เลยไม่รู้ใครที่เล่น roleplay ลองรหัสนี้ไปใส่ดูถ้าได้บอกผมด้วยนะ <laughs> ถ้าได้บอกผมด้วยนะฮะ ไม่แน่มันอาจโร roleplay บางงานอาจจะแบบว่าไม่ได้แก้ทำแก้มาอาจจะโชคดีได้แบบว่าได้อาวุธแบบง่ายๆเลยก็ได้นะฮะเออ ยิงตำรวจสบายฮะงานนี้ โอ้ยสูตรอมตะเหรอ โอ้ยแต่รหัสยาวมากนะฮะหนึ่งเก้าเก้าเก้าเจ็ดสองสี่หกห้าสี่ห้าห้าสามเจ็ดนะฮะ อ่า กดพอออกปุ๊บ คุณก็จะกลายเป็นอมตะนะฮะ รู้เรื่องนะฮะอันนี้คือสูตรอมตะลองไปทำกันดูครับอ่ะอันนี้เป็นรหัสอมตะนะท่านผู้ชมดูนะอันนี้โดนยิงตำรวจโดนตำรวจยิงนะ ดูนะผมโดนตำรวจยิง อ่ะเลื่อนรถนะอันนี้รถรถไหมขึ้นรถไหม อ่านี่อันนี้รถนะฮะอันนี้เลือดผมรถนะครับเดี๋ยวผมจะใส่เกาะก่อนนะฮะรหัสนี้ค่อนข้างยาวนิดนึงฮะ เดี๋ยวผมใส่ก่อนนะฮะหนึ่ง เก้าเก้าเก้าเจ็ดสองเอาชิบหายโดนยิงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงให้กูใส่รหัสก่อนโอ้โหชิบหายละ เดี๋ยวแป๊บนึงฮะตำรวจมาเยอะจัดนะมันทำให้เราใส่รหัสไม่ได้แป๊บนึงนะ เดี๋ยวนะตำรวจมาเยอะจัด เอาใหม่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  รีบฮะรีบฮะเราต้องรีบฮะ หนึ่งแล้วรหัสอย่างยาวเลยนะหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดสองสี่ หกห้า สี่ห้าห้าสาม เจ็ดกดโทรออกฮะ เรียบร้อยครับ อ๋อห้านาทีเป็นอมตะได้ห้านาทีนะผู้ชม เรียบร้อยฮะเป็นไง คนเหล็กฮะ คนเหล็กเป็นไงอันนี้ยิงไปดิ ยิงมาเลยนี่เดี๋ยวยิง อาร์ พี จี ระยะประชิดเลย นี่เป็นไงยิง อาร์ พี จี ระยะประชิดไม่เกิด damage อะไรฮะโอ้โห มาถึงก็มึงนี่มานี่ฉับหน้าสักทีหนึ่งเป็นไงแว่นหลุดไปเลยมึงฮะฉับหน้าไหมฉับหน้าไหม เชือกไปดีอย่างดีเดี๋ยวไม่ตายซ้ำให้เป็นไง อัจฉริยะคนอึดเนี้ยอือหืออือหือนี่ดิมานี่ดิมานี่มานี่เป็นไงเลือดเต็มเสื้อฮะแต่ไม่ตายสวบเออขี่ไปโอ้โหโหดร้ายจัดนะแหมต่อสู้ระยะประชิดอ๋อตบกูตบถีบแม่งเลยฮะถีบแล้วก็ยิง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 โอ้โหสั่นสั่นนะไม่ตายแต่ก็กระเด็นเหมือนกันนะถ้าเจอเจอแรงระเบิดนะฮะ โอ้โหจัดนะโอ้โหด้วย โอ้โหยิงแบบบ้าคลั่งได้เลยฮะสูตรเมื่อกี้นะฮะสูตรกระสุนปืนระเบิดรวมกับเป็นอมตะนี่คือก๊อตเลยนะฮะตอนนี้ โอ้โห เอาเรื่องมากฮะ ไอ้นี่ก็กำลังโรยตัวลงมาฮะกำลังโรยตัวยิงก่อนเลยนี่เรียบร้อยฮะหน่วยสวัสดิ์กระเด็นกระดอน เป็นไง ยอดสูตรฮะ ยิงมันฮะ สนุกสนานกันเลยทีเดียวเชียว เอาเรื่องฮะ ลองไปใช้ดูฮะสูตรอมตะแต่เมื่อกี้มันขึ้นว่า ห้านาทีอะผมเห็นคิดว่าห้านาทีน่าจะเป็นอมตะได้แค่ห้านาทีนะน่าจะมีข้อข้อจำกัดอยู่นะอันตรงนี้น่าจะเป็นอมตะได้ห้านาทีครับประมาณนี้ฮะลองไปทำกันดูครับได้ผลนะฮะสูตรนี้อมตะของจริงโหถ้าบวกกับสูตรทุกหมดที่ลงมาปุ๊บ โหดมาก เอาเรื่องเลย อันนี้อะไร หนึ่งเก้าเก้าเก้าสองสองแปดสองสี่หกสามมันคืออะไรฮะอันนี้ ขอโทษแล้วแล้วมันยังไงอะ คืออะไรวะ อ๋อ ผมก็งงตั้งนานมันเป็นสูตรวิ่งไวขึ้นนะโอ้โหผมก็ยืนงงมันทำอะไรวะมันวิ่งไวขึ้นนะอ๋อโอเคโอเคมันวิ่งไวลองไปทำกันดูครับรหัสนี้วิ่งเป็นจรวดผมก็คิดว่ามันกอผ้าเปล่าผมเห็นวิ่งปุ๊บปุ๊บผมคิดมันกอผ้า <laughs> มันวิ่งไว <laughs> ไอเวเลยไม่บอกโอเคลองดูฮะต่อเนื่องกันเลยนะฮะอันนี้สูตรวิ่งเร็วนะครับท่านผู้ชมฮะ เดี๋ยวลองดูฮะเก้าเก้าเก้า สองแปดสองสี่หก สามกดโทรออกครับ เดี๋ยววิ่งไม่เร็วนะ วิ่งไม่เร็วนะอันนี้ เอาเฮ้ยทำไมโทรนานจังเฮ้ย เฮ้ยมีใครรับสายกูกดรหัสถูกปะวะ เก้าเก้าสองสองอ๋อกดรหัสผิดกดรหัสผิดนะมันต้องสองสองมันไม่กดสองทีเดียว อันนี้คือการโทรผิดนะฮะ หนึ่งเก้าเก้าเก้า สองสองอ่าเมื่อกี้ใส่สองทีเดียวไง แปด สองสี่ หกสาม โอเคเอาใหม่ฮะ โอ้โหโซครับวิ่งไวนะท่านผู้ชมฮะ วิ่งจีเลยฮะนี่ผมจะวิ่งไปฆ่าใครได้เนี่ยโอ้โหแล้วเป็นอมตะที่สุดสุดคอมโบนะฮะ วิ่ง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 ยาโชะอย่างนี้นะฮะ อ่าเป็นอมตะไม่ต้องกลัวฮะเฮ้ยเออ เฮ้ยอู้นะต่อยแม่งเลยเฮ้ยเอ้ยวิ่งโอ้โหวิ่งวิ่งไวจัดโอ้โหวิ่งวิ่งวิ่งนะวิ่งจี๊ดเฮ้ยชีดหมดแล้วฮะมันขึ้นเตือนซ้ายล่างเห็นไหมฮะว่าอ่ามาตะหมดแล้วนะฮะ ใช่ไหม ดีแท็กชีวิตเต็ดอะไรนะแปลว่าน่าจะหมดแล้วนะฮะต่อไปนี้คือโดนยิงก็คือตายแล้วนะฮะ วิ่งไวนะวิ่งไวโอเควิ่งไวจริงๆฮะ โอ้โหแต่ตำรวจมาเยอะจะวิ่งเล็กกี่น้ำด้วยกู โอเคฮะ สูตรวิ่งไวใช้ได้ผลนะครับลองเอาไปใช้กันดูใครอยากวิ่งเร็วนะฮะเฮ้ยถ้า roleplay แล้วมันใช้หน้านี่วิ่งเร็วคืออมตะนะแอดมินงงอะ <laughs> แอดมินก็อยากแบนเลยทีเดียวเชียวแล้ววิ่งอย่างจี้นะตำรวจจับไม่ทันนะไม่ต้องห่วงนี่ยังไม่สูตรรวมสูตรกระโดดสูงนะ โอ้โหสุดยอด เอาละโอ้โหโอ้โหวิ่งจี๊ดโอ้โหวิ่งหลบลูกกระสุนนะโอ้โหโอ้โหเป็นไงสุดยอดจี๊ดป่ะวิ่งหลบลูกกระสุนสบายฮะ ไหนวะฮอฮอเฮลิคอปเตอร์อยู่ไหนมันอยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะโอ้โหนี่ยิงนี่ยิงลูกซองไงลูกซองลูกซองโหดอ่ะโหดจัดนะ ยิงปั๊บโอ้โหเฮ้ยนี่เข้าไหนเข้าไหนไหนไปเนี่ย เข้าไหนไม่ได้ฮะ เอาละฮะ แรงวิ่งนะวิ่งไวครับผมจริงผมว่างงตั้งนานเฮ้ยสูตรมันสูตรอะไรวะอ๋อมันวิ่งไวนะฮะโอ้ล้มด้วยเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยแรงมึงหมดเหรอ You have run out อ๋อมันเหมือน stamina หมดฮะวิ่งเยอะเกินไปท่านผู้ชม <laughs> ล้มเลยขาอ่อนแรง <laughs> มีขาอ่อนแรงก็ขาอ่อนแรงโอ้โหมึงอย่าอ่อนแรงโอ้โหตำรวจยิงตาย <laughs> สักอ่อนแรงต่อหน้าตำรวจอีกเวรกรรมมาก โอ้นี่ตกจากท้องฟ้านะฮะ เราตกจากท้องฟ้า อ่าหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดห้าเก้าสามสองห้าห้าโอเคครับ อ่าฮะ อืมกดโทรออกปุ๊บแล้วมันก็ภาพจะตัด cutscene ไปแล้วไปตก รู้เรื่องครับผม โอเค ลองไปทำกันดูครับโอเคมาฮะดูการสูตรตกจากท้องฟ้านะครับ นี่จะตกจริงหรือไม่นะฮะถ้าตกมามีตายนะนี่ไม่ได้ใช้สูตรอมตะไว้ด้วยฮะ หนึ่งเก้าเก้าเก้าฮะ เจ็ดห้า เก้าสามสอง ห้าห้าเอาละผู้ชมฮะ ดูกันจะตกจากท้องฟ้าปุ๊บ ภาพตัดโอ้ยตกจากท้องฟ้าจริงเฮ้ยมันไม่ตกจากท้องฟ้านะผู้ชม มันบินได้ครับ ผมคิดว่ามันตกจากท้องฟ้าไม่ใช่ มันบินได้ โอ้โห พุ่งไปเลยฮะโอ้โห มันบินได้ครับ โอ้ประคองไว้เอ้ยเฉียดเฉียดเฉียดนี่เหมือนเล่นกีฬาเนี่ยนะผู้ชมโอ้โหบินเฉียดเขาอะกีฬาอะไรที่มันกระโดดจากเขาแล้วก็บินอย่างเงี้ยฮะแต่นั้นมีร่มชูชีพครับอันนี้ไม่ต้องครับผมสุดจัดว่ะ ถ้าอยากลงก็กด ดับเบิลยู นะฮะ อยากขึ้นก็กด เอส นิดนึงอะโอ้โห เอาละบินเข้าค่ายทหารด้วยเป็นไงยิ่งกว่าซุปเปอร์แมนอีกโอ้โห เกี่ยวจัด landing ไงไม่ให้ตายแล้ว landing ลงน้ำนะ <laughs> แต่มันจะบินขึ้นสูงไม่ได้แล้วนะฮะมันเหมือนตกแล้วก็ตกเลยนี้ไม่สามารถงัดสูงได้ผมพยายามงัดแล้วแต่มันไม่ขึ้นนะฮะโอ้ผมคิดว่าเป็นสูตรแบบตกจากท้องฟ้าลงมาแล้วร่วงไม่ใช่มันเป็นสูตรบินนะฮะ อืม โอเครู้เรื่องครับบินผ่านชนต้นไม้เอ้ยเป็นไงเฮ้ยจอดจอด <laughs> landing บนหลังคา <laughs> อยากบินลองไปใช้กันดูครับผม โอ้โอ้กระโดดสูงครับอันนี้กระโดดสูงอืม หนึ่งเก้าเก้าสี่หกเจ็ดแปดหกสี่แปดนะฮะ อ๋อ ซึ่งผมเทียบกับสมัยก่อนถ้าสมัยก่อนเราเล่น จี ที เอ วี แซม จะพิมพ์รหัสเลยนะ H E S O Y M ศูนย์ต่างๆอันนี้ก็คล้ายๆกันแต่กดเป็นที่รหัสโทรศัพท์แทนนะกดเป็นเลขมือถือแทนนะฮะ โอเค ถือว่าเป็นสูตรนะครับอันนี้เราไปทำกันดูฮะเอาละท่านผู้ชมฮะรอบนี้นะเป็นรหัสกระโดดสูง อ่ะมาลองดูกันนะรหัสกระโดดสูงกระโดดสูงได้ป่ะอันนี้ยังไม่สูงนะอันนี้กระโดดปกตินะครับ โอเคนะโดดปกตินะครับโดดได้แค่นี้อ่ะลองรหัสโดดสูงกันครับเก้าเก้าเก้าส่วนใหญ่รหัสขึ้นด้วยหนึ่งเก้าเก้าเก้าเท่านั้นเลยนะ สี่ หก เจ็ดแปดหก สี่แปดกดดูฮะ เรียบร้อยฮะ โอ้ยสูงสูง ของจริงฮะ super jump ปิ้ว โอ้โหโดดขึ้นหลังคาได้สบายฮะงานนี้ โอ้โหตำรวจมาหนีตำรวจขึ้นหลังคาเงี้ยโอ้โหสบาย สบาย นะแต่ตอนลงนี่จะตายหรือเปล่าเนี่ย วิว้าวสูงมากสูงมากโอ้โหโอ้โห อย่างกระเดินฮะกระโดดนะวู้ โอ้โห ถ้าถือปืนด้วยจะเป็นไงนะวู้โอ้ยิงกลางอากาศไม่ได้นะเดี๋ยวคนแตกตื่น วู้ชอบอ่ะกระโดดขึ้นโรงพยาบาลได้ฮะ สบายเลยนะท่านผู้ชมฮะอันนี้กระโดดข้ามตึกนะ ฟุ๊บฟุ๊บฟุ๊บอ้าวเฮ้ยไม่โดด <laughs> หัวทิ่มเลยไม่โดดเอาใหม่ฮะมดเราอยากหาเรื่องใครไหมอยากต่อยผู้หญิงเงี้ยโอ้ยซาซาต่อยผู้หญิงโชว์หนึ่งหมัดแล้วก็โดดหนีเลยฟู้ได้ฮะ หนีไปไม่มีใครรู้นี่เป็นไง เฮ้ยเนี่ยอ่าถ่ายคลิปถ่ายคลิปสวนหนึ่งหมัดนะจุกไปสิแล้วก็หนีไปเลยฮะตำรวจมาหนึ่งดาวเห็นไหมฮะจับไม่ได้แน่นอนเราอยู่บนหลังตึกตำรวจไม่รู้ตำรวจไม่เห็นนะงานนี้ เอาเรื่องมากตำรวจไอ้ตึกไหนที่เป็นชั้นๆเนี่ยอันนี้ขึ้นได้สบายฮะ ตัวสูงมากครับผม สบายฮะเอาเอาไว้หนีตำรวจ อืม ไงจังหวะกระโดดก็ต้องเป๊ะพอตัวเหมือนกันนะ โอเค ปีนปีนเดี๋ยวพวกเราอย่าโดดไปตึกฝั่งนู้นเราก็ต้องมีตึกที่แบบเชื่อมต่อนิดนึงฮะเฮ้ยเดี๋ยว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 นั่นมันลงหลังโอ้โหมีบันไดเพิ่งรู้เลยตรงนี้มีบันได เอาละ โอ้ยอันนี้นี่ขาอ่อนนี่ขาอ่อน ต้องดูจังหวะกระโดดด้วยนะฮะ จบเลย อือ อืมยิง missile แล้ว อ่า กดเรียกเฮลิคอปเตอร์ยิง missile เหรอ โอ้ กดปุ๊บมึงมาเลยเหรอ เฮ้ยมัน warp อย่างนี้เลยเหรอ คิดแค่ ไม่ต้องกดโทรเรียกเพกาซัสอะไรแล้วนะฮะเฮ้ย มันเอาเรื่องว่ะกดรหัสปุ๊บแม่งมาเลย เจ๋งจัดลองไปทำกันดูฮะอันนี้รหัสเรียกเฮลิคอปเตอร์ยิง missile นะเป็นเฮลิคอปเตอร์ที่ยิง missile ได้นะครับก็สามารถป่วนเมืองได้เลยนะเจ้าฮอคันนี้หนึ่งเก้าเก้าเก้า สองแปดเก้า เก้าหกสามสามอ่ะลองกดดูฮะ เสร็จครับผมอ้าวเห็นว่ามาข้างหน้าเลย อะ ไหนอะฮอ หนึ่งเก้าเก้าเก้า สองแปดเก้า เก้าหกสามสาม ฮะ อ้าวขึ้นแล้วฮะรอบแรกใส่ต้องหาที่โล่งๆด้วยนะท่านผู้ชมอ๋อผมคิดว่ามันจะไม่ขึ้นซะแล้วมันต้องหาที่โล่งๆนิดหนึ่งนะให้ให้ฮอมันสปาวได้นะครับโอเค สูตรนี้ใช้ได้ผลอยู่นะครับ แต่สูตรฝนตกไม่ได้แน่นอน ถึงกับงงฮะ โอ้ยนี่ปืนโกนสานะ โอ้ยยิงโดนคนด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขับฮอได้แย่มากนะท่านผู้ชม โอเคฮะ อ๋อยิง missile สบายครับ สนุกสนานแน่นอน โอ้โห สูตรเรียกฮอครับผม ตำรวจไม่กล้าจับฮะ โอ้โห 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 นู่นไงฮะนู่นตำรวจจอดนู่นไงยิงไปเลย ผมชอบฮอลำนี้ครับถ้าใครเล่น จี ที เอ วี หลายคนจะใช้ฮอลำนี้บ่อยนะฮะเพราะว่ามันเอาไว้ยิงยิงได้นะในการทำภารกิจหรืออะไรแต่เดี๋ยวนี้ จี ที เอ ออนไลน์มันมีฮอใหม่ๆเจ๋งๆตัวนี้เยอะนะฮะแต่นี่ในโหมดออฟไลน์นะใครที่อยากลองเรียกเฮลิคอปเตอร์นะฮะยิง missile หรือป่วนเมืองนะผมก็แนะนำฮอคันนี้แหละครับผม ยิงมันมากอันนี้พูดจริง ฮอฮอฮอตำรวจมาละ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อนข้างสายอะเดี๋ยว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 ผมขับค่อนข้างสายอะ นี่เฮ้ยมันหลบเว้ยเฮ้ยอ๋อแน่มันขับ drift หลบเว้ย ผมคิดว่ามันหล่อเท่นักเหรอวะ เดี๋ยวเข้าใกล้มันมากเดี๋ยวมันระเบิดใส่ฮะ แต่ฮอตำรวจยิงยากอยู่ครับเพราะว่ารัศมีมันแบบว่ามันเหวี่ยง นะเหวี่ยงทำให้ missile จับจับได้ยากนะฮะยิงยิงไม่ค่อยโดนนะฮอตำรวจเป็นอย่างนี้ทุกคันนะ ถ้ายิงรถจะง่ายกว่าไม่ต้องให้ฮออยู่นิ่งๆนี่ไงนะฮะกว่าจะยิงได้นะควันควันฮอเราแบบขึ้นพึบแล้วนะฮอตำรวจมาอีกแล้วฮะ ฟิว ไม่ไม่ขนาดล็อกเป้ามันยังมันยังไม่ตรงเลยฮะฮอ นี่ขนาดล็อกเป้า <laughs> ยิงเองล้มเองตายเองครับผม อืมไม่มีอาวุธปืน โอ้นี่มันสูตรเรียกอาวุธปืนเหรอครับเนี่ย หนึ่งเก้าเก้าแปดหกหกห้าแปดเจ็ด สูตรเรียกอาวุธปืนครับใช่ไหมน่าจะใช่โอ้โหปืนครบเลย สบายเลยฮะใครที่เล่น จี ที เอ Offline เอารหัสนี้ไปใช้ผมว่าได้ผลแน่นอน ไปลองทำกันดูฮะอันนี้สูตรสุดท้ายนะผู้ชมฮะสูตรอาวุธปืนนะฮะเดี๋ยวผมให้ท่านผู้ชมดูก่อนว่าผมมีอาวุธครบทุกอย่างแล้วนะฮะอาจจะดูไม่ออกก็ได้นะแต่ลูกกระสุนมันยังยังยังไม่เต็มนะอย่างระเบิดมีสามลูกนะ อาร์ พี จี มีสามลูกนะถ้าตามหลักแล้วถ้าเราใช้สูตรเนี่ย กระสุนจะต้องเต็มทุกทุกอันนะฮะเดี๋ยวลองดูกันนะใช้ได้ผลหรือเปล่า นะฮะ ลองดูว่าอาวุธปืนครบทุกอย่างนะครับอันนี้ แปดหกหกห้าแปดเจ็ดอ่ะลองดูฮะ โอ้ใช้ได้นะฮะ มีแปดแล้วครับผมความจริงมีสามเมื่อกี้มีสามใช่ไหมนะฮะ อืมส่วนนี้ใช้ได้ครับมันขึ้น active activated อ่าอ่าอ่าแล้ว active activated หรือเปล่าไม่แน่ใจ นะไอ้ว่าสูตรอาวุธปืนใช้ได้นะครับใครที่ยังไม่มีอาวุธนะฮะในเข้ามาออฟไลน์อยากเล่นเนื้อเรื่องนะใช้สูตรนี้รับรองใช้ได้ผลแน่นอนนะครับท่านผู้ชมฮะ โอ้โหฮะ มีอาวุธคุณจะป่วนใครก็ได้คุณจะยิงใครก็ได้นะฮะคุณเป็นอิสระทางอาวุธปืนนะครับผมท่านผู้ชมฮะนี่เป็นสูตรสุดท้ายแล้วนะสำหรับคลิปนี้นะฮะก็ฝากกดไลค์นะฮะถ้าฝากกดไลค์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับที่สำคัญใครยังไม่ได้กด subscribe ฝากกดกันด้วยครับแล้วต้องไม่ลืมกดปุ่มกระดิ่งนะครับผมเอาท่านผู้ชมฮะความลับใน จี ที เอ V ที่ยังไม่มีใครรู้ อี พี ที่สองนี้นะส่วนใหญ่จะเป็นการถอดรหัสนะครับสูตรต่างๆนะครับผมมองอะไรวะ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 นะฮะเป็นการถอดรหัสต่างๆนะครับสูตรโกงที่ว่าหลายคนอาจจะยังไม่เคยได้ใช้ส่วนใหญ่แล้วบางคนที่ใช้พวกเนี้ยส่วนใหญ่แล้วจะลง mod กันนะครับแต่อันนี้คือไม่ต้องลง mod เพราะบางคนลง mod ไม่เป็นมันลง mod ค่อนข้างยากต้องใส่ negative trainer X อ่า enchant พวกอะไรเยอะแยะมากมายนะใส่ mod นะแต่ถ้าใครขี้เกียจลงนะครับ ใช้สูตรนี้ได้ผลแน่นอนครับผมเอาละฝากกันด้วยฮะกับช่อง FeelingRock หนึ่งเก้าหนึ่งฝากกด subscribe ให้กันด้วยนะครับผมเอาละลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปหน้าอยากดูอะไรอีกนะครับความลับใน อี พี ความลับใน gtav ใน อี พี ที่สามจะมีอีกไหมนะครับเดี๋ยวคอยติดตามแล้วกันนะครับผมว่าจะมีอะไรอีกนะครับผมจริงๆแล้วมีจุดลับอยู่หลายจุดนะฮะที่ยังที่ผมยัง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 ไม่ได้บอกคนดูนะฮะมีเยอะเลยนะฮะถ้าสูตรนี้ใครลองไปใช้ได้ roleplay แล้วใช้ได้บอกผมด้วยนะครับผมก็อยากรู้เหมือนกันมันใช้ได้หรือเปล่านะฮะลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ